นั่งรถเมล์มา
ครับ
จาก อี สิบเอ็ด นี่ศาลเจ้ามาที่
อืม
อี สิบห้านี่คาชิยะโยโกโจเห็นไหม
อืม เห็นแล้ว
เราจะไปกันเนี่ยตรงนี้เขาเขียนเลย Penny Candy Lane เห็นไหม
ครับ
ตรงนี้พอลงปุ๊บก็ไปทางนี้เลย
เดินเลยฟิ
เข้าซอยมา
วจริงๆถนนเส้นนี้นะครับ เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยน้ากับเจ๊อุ้มเนี่ยเคยพาเพื่อนมาเที่ยวแล้วครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนั้นเนี่ยเรามาเหมือนกับผ่านทางเฉยๆ
อืม
ไม่ได้เข้ามาดูลึกมาก
อืม อืม
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามาเที่ยว seibu line นะครับ ที่นี่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าจะต้องมากัน
อืมใช่แล้วค่ะที่นี่นะจะเป็นตอกเขาเรียกว่าตอกขนมหวาน
ครับ
ก็คือจะเป็นพวกขนมโบราณโบราณต่างๆเมื่อสมัยประมาณสักห้าสิบปีสมัยคุณพ่อคุณแม่เราตอนเด็กๆเขาทานอะไรอ่ะก็เนี่ยจะมีขายอยู่
อืม ครับ ใช่นะฮะ วันนี้เข้ามาปุ๊บเจอคนเต็มเลยอะ
ใช่
โอ้ขนมเพียบเลยเจ๊
อืมใช่
เจ๊เขาบอกว่าที่นี่เนี่ย มันม่วงว่าที่เป็นของที่แบบต้องต้องชิม
มันม่วงที่นี่เยอะมากไม่ว่าจะเอามาแปรรูปเป็นขนมแล้วหรือว่าเป็นมันเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหเยอะเยอะถนนเส้นนี้แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเพราะว่ามันจะผ่านอีกร้านหนึ่งซึ่งร้านเนี้ยอยากจะแวะ
อืม ได้ ไป
ร้านนี้ดูแบบอร่อยอ่ะเอออยากแวะคือมาทีไรต้องต้องแวะอะร้านเนี้ยอร่อยเดี๋ยวพาไปง่ายๆเลยเดี๋ยวบอกทางเพื่อนๆก่อนลงจากป้ายรถเมล์เดินขวามาเข้าซอยเข้าซอยถนนแคนดี้เนี่ยก็มาออกหน้าซอยปุ๊บเจอถนนเลี้ยวซ้าย
ครับ อืม เดี๋ยวซ้ายก่อน
เดินมานะคะซ้ายมือร้านอยู่ขวามือนี่เลยตรงนี้เห็นไหม
ครับ โอ้โห ร้านน่ารักจัง
ใครชอบขนมปังนะรู้จักร้านนี้เอาไว้เลยเบเกอรี่ราคุราคุ
อืม
เอ๊ะซื้อตรงนี้แล้วเดี๋ยวเข้าไปนั่งกินนี่ตรงที่น่ารักน่ารักตรงนี้เลย
โอ้ สบาย ไป ลุย โห
อ๋อ เข้ามากลิ่นหอมเลยอ่ะ
ร้านน่ารักมากอ่ะ
ใช่ ร้านเป็นร้านเล็กๆ น่ารักน่ารัก
อืม
จริงๆแล้วเนี่ย เจ้าของร้านอ่ะเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าทำอาหารอะไรมาก่อนนะ เขาก็คือเป็นพนักงานที่เป็นมนุษย์เงินเดือนปกตินี่แหละ
ครับ
แต่เขารู้สึกว่าแบบอยากออกมาทำอะไรที่เป็นของตัวเอง
อืม
แล้วก็อยากจะทำอะไรที่มันแบบดีๆเลยอ่ะ ก็ออกมาแล้วก็มาทำขนมปัง
อืมอืม
แล้วขนมปังของเขาเนี่ยอยากให้คนแถวนี้อยากให้คนที่ได้ซื้อไปเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเขาก็เลยจะทำทุกอย่างเนี่ยที่มันปลอดสารพิษทั้งหมดเลย
อืม ครับ ซื้อละระหว่างรอเจ๊จ่ายเงินนะครับบอกถึงความน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือที่นี่เนี่ยพอเราซื้อขนมปังปุ๊บเขาจะมีชาร้อนกับกาแฟร้อนบริการฟรีกับลูกค้าด้วยน่ารักมากจัดสักแก้วดีกว่า
มาเลย
อ่า
อ่ะ
อ้าวกาแฟ
มานั่งกินตรงนี้ นั่งกินตรงนี้
ร้อนๆของเจ้เอามาเสิร์ฟ
มา ขอบคุณคร
เอั
บ
อ
อันนี้นี่ไม่ใช่ถือว่าเป็นมื้อกลางวันนะเพื่อนๆมาถึงแล้ว
ครับ
เจอร้านอร่อยก็ชิมกันไปเรื่อยๆ
อืม Take a break
อ่ะ เราก็มากินให้เพื่อนๆดูชิมให้เพื่อนๆดูนะว่าเอ้ยตรงนั้นไหนมีอะไรอร่อยเนี่ยเดี๋ยวบอกกันไว้แล้วเพื่อนๆก็ตามมาชิมได้นะ
ครับ ได้
โอเคไป
มา
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวไปต่อ
เก็บของอืม
มาถึงที่เมืองคาวาโกเอะนะคะต้องขอบอกโปรไฟล์ของเมืองให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทราบกันก่อนนะเมืองคาวาโกเอะเนี่ยถือว่าเป็นเมืองหนึ่งที่อยู่ในจังหวัด
ครับ อืม
saitama
ครับ
ตรงเนี้ยที่เขาเรียกกันว่าคาวาโกเอะเนี่ยก็คือบริเวณทั้งหมดเนี่ยเขาเป็นชื่อเมืองเลยแต่ตรงถนนเส้นที่เราเดินตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโคราโนมาจิถนนเส้นนี้นะเขามีชื่อเรียกด้วยนะว่าโคเอโดะ
ครับ ครับ โคเอโดะผมจำได้เมื่อตอนที่มาครั้งที่แล้วนะครับเจ๊ให้เล่าให้ฟังว่าโคกับเอโดะคำสองคำรวมกันโคแปลว่าเล็กๆเอโดะก็คือชื่อเมืองรวมกันเป็นเอโดะน้อย
อืม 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 อ๋อมาแล้วไม่เสียเที่ยวมาแล้วไม่เสียเที่ยวดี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 เนี่ยแล้วตรงเนี้ยก็ยังเป็นที่ค้าขายไปเรื่อยๆคือบนถนนเส้นเนี้ยน่าจะประมาณสัก
ครับ อืม
สามสี่ร้อย เมตรได้เพื่อนๆเป็นบ้านเก่าทั้งหมดเลยเดินแล้วแบบว่าเออได้อารมณ์นะแล้วก็ข้างในเนี่ยเขาก็จะมีพวกร้านขายชาเขียวร้านขายของฝากอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดเลย
ครับ มาเดินเที่ยวกันดีกว่าครับ
ไป
ครับปูครับปู
อ๋อ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่าร้านฮายาชิยะเป็นร้านที่ขายข้าวหน้าปลาไหล
อืม ครับ
อ่ามาถึงที่นี่แล้วก็แวะกินซะหน่อยนะมื้อกลางวัน
อืม
ร้านดูเก่าแก่
ใช่อยู่บนถนนดั้งเดิมด้วย
แล้วก็ ใช่เมื่อกี้เดินเข้าไปตรงครัวนี่โอ้โหกลิ่นหอมฟุ้งเลย
ครับ
มาแล้ว
อ่า
はいございますมาแฟบありがとうございます
โอเคมา
อ่ะมา
โอเค
เรามาเปิดพร้อมกัน
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามเย้โอ้
ว้า ว โอเคถ้าเพื่อนๆมาที่คาวาโกเอะนะคะอยากลองข้าวหน้าปลาไหลเนี่ยลองมาชิมร้านนี้ได้
ครับผมได้ทั้งบรรยากาศเนาะแล้วบรรยากาศมีต้องกินอย่างเงี้ยใช่เลย
อืม ใช่อ่ะไป
ไป ลุย
เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปที่โฮงคาวาโกเอะนะคะแล้วก็เราจะเดินทางกลับนาริตะกันแล้ว
ใช่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับในการที่เรามาท่องเที่ยวแถบ saitama แล้วก็เที่ยวกับ seibu line ด้วย
โอเคโอเคป่ะเดี๋ยวรีบทานเร็ว
ลุย
แล้วตอนนี้นะก็ถึงเวลาที่พี่จะต้องปิดทริปการเที่ยว saitama อย่างจริงจังซะแล้วแหละ
ครับผมทริปนี้สนุกมากนะฮะเวลาผ่านไปเร็วมากเลยอ่ะ
saitama เนี่ยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวนะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะเที่ยวตามเรานะสบายมากรถไฟนี่คือมีถึงทุกจุดรถเมล์ป้ายเป้ยต่างๆเนี่ยภาษาอังกฤษชัดเจน
ครับ ใช่แล้วนะครับที่สำคัญนะฮะบัตรใบนี้ ยังใช้ได้อีกหนึ่งครั้ง
ใช่แล้วหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะนั่งรถไฟกลับไปที่โตเกียวแล้วก็จะกลับนาริตะกันแล้ว
เอาละฮะถือว่าครั้งนี้นะครับทริปของเราจบลงแค่นี้
อืม
บรรยากาศความสนุกแบบนี้นะครับติดตามกันได้ทางไหนครับ
ช่องนาวยี่สิบหกนะคะทุกวันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งค่ะ
ดูย้อนหลังกันได้นะครับผ่านทาง YouTube Channel ของ Japan X ที วี Official ครับ
หรือว่าจะเข้ามาทักทายพวกเรานะคะก็ที่ Facebook ของรายการเลย
ถูกต้องครับรวมถึงโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับของช่อง Now ยี่สิบ หก ด้านล่างเลย
และที่ขาดไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ดูตามเราแล้วก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องที่พักโรงแรมต่างๆนะคะ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Japan Holiday ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วทริปนี้นะครับนะกับเจ๊อุ้มเดี๋ยวขอเดินทางกลับประเทศไทยก่อนนะครับ ครั้งหน้าจะไปเที่ยวไหนจะเป็นยังไง ติดตามกันได้ที่ Majide Japan X
Japan X สำหรับวันนี้ลาไปก่อน
วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันที่ประเทศไทย
โอ้โห อย่างนี้ไม่ถึงแน่ ฉันว่าฉันขึ้นทางด่วนดีกว่า
อ้าวเจ้ ไม่เป็นงั้นน่ะ
ไป
โอ้โหมา Easy Pass ด้วย โอ้โห
โอ้ยหลังจากที่ชุบความชั่วร้ายออกไปแล้วเนี่ย โอ้โห นี่
ไงอันนี้เหรอ
ใช่ คือมันไม่ใช่มันที่แบบว่ามาเป็นลูกๆ แต่ว่าเขาเอามาแปรรูปแล้วทำมาในรูปแบบของแพคเกจจิ้งอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ ครับชิมนะ อร่อย <laughs>
อ๋อ マジでジャパン。